สภาพสวยเดิมหายากแล้วนะ รีวิว Tag Heuer ก้างปลารุ่นดังสุดคลาสสิกยุค เก้าสิบ ที่ได้รับความนิยมมาถึงปัจจุบัน เรือนนี้รหัส Wg หนึ่งสามสองหนึ่ง ขนาด ยี่สิบหก มิล รวมมะยม สามสิบเอ็ด มิลสำหรับผู้หญิง หน้าปัดสีครีมแบบ สอง ชั้นดูสว่างลงตัวกับตัวเรือนสองกษัตริย์ ขอบทองหมุนได้ สายทองเงาสลับเงินด้าน สวยหรูสุดๆ สเปค กระจกแบบกันรอย มะยมเกลียวล็อก buckle ล็อกสายแบบ สอง ชั้น เครื่องระบบควอส เครื่องทนมากดูแลง่ายไม่จุกจิก service ไม่แพง ขึ้นข้อได้ทรงผู้หญิงน่ารักน่ารัก สวยหรูโดดเด่นสุดๆ เอาไว้ใส่ประจำวันหรือสลับใส่ออกงาน เรือนนี้มือสองสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกบวกๆสวยเกินอายุมาก หายากแน่นอน หน้าสวยสะอาด อะไหล่ทองเดิมทุกชิ้น ไม่ได้ชุบซ่อมทองมา มีอุปกรณ์ กล่องมาด้วยนะครับ มือหนึ่งไม่มีผลิตมานานแล้ว ตั้งแต่ช่วงปี สองพัน มือสองปัจจุบันขายอยู่หมื่นปลายไปถึง สองหมื่น ต้นครับ ใครสนใจนาฬิกา Heuer มือสอง สอบถามได้ที่ Sogoodwatch ทุกช่องทางเลยครับ รับประกันของแท้แน่นอนครับ